ในบ้านชั้นสองในบ้านมันลงมาข้างล่างแล้วเมื่อกี้ขึ้นเอ้ยชั้นขึ้นเหรอชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันวางกับดักวางกับดักแล้วยืนเสียงวางกับดักไปวะหัดรถดักเอาไปเลยอยู่ตรงคุกกี้ขอบคุณทุกคนไลค์ได้ค่ะคุณ H K Spy ขอบคุณเลยไลค์ได้ค่ะคุณตุ๊กคุณตุ๊กติ๊กราติมาขอบคุณทุกคไลค์ด้นะคะขอบคุณค่ะแล้วก็คุณก๊อฟ เพื่อนเพื่อนก๊องเพื่อนไรบ้ะสบายดีรับเพื่อนก๊อฟแกแก๊ไงไอไอตัวน้นไอตัวน้มายมายเลยมาไปดึงเพื่อมัน หลุดมาข้างล่างไหคุณอะไรเนี่ยคุณกอล์ฟคุณกอล์ฟจี้คุณกอล์ฟจี้คุณกอล์ฟจี้ของเธออะไรนั่นนะคะโอ้ยล่วงอีกแล้วโอ้โหแก๊ปโดนวงคุณชายวิ่งโอ้โหโดนวงกินว่ะใช่วงกินโอ้โหโดนดุรักกูเลอีกแล้วอุ้ยเรียบร้อยไม่รอด ไปเลยชูไม่ทันไปเลยผมเอาตูดไถ่ไถ่พื้นเล่นเรืกันไถ่พื้นเล่น ุณฝากเก็บผ้าที่บ้านด้วยไปละฝากเก็บผ้าที่บ้านด้วยโอ้ไม่แต่งกืน่มกล่นลิงกันทำไมวะเนี่ยฝากแวมหัวฝากแบกหัวขอบคุณอีกสามสิบดาวด้วยค่ะของคุณไม่แต่งมือแล้วกูจอดโอ้โหเสือใจใช่ไหมลูกเดี๋ยวขึ้นบนหลังรถเนี่ยนะสามสิบดาว ฝากแบกบวกรวมด้วยนห้ารมหาราตันโตอุตปาราปาราสเวร์เตโอเคเคเซีลก็กลับต่อโอเคสี่ไปเนี่ยันต้องมาตาดีตอนนี้อะนี่งก็จอกทำให้ตัวหนัก ทัดเยนี่แค่นอย่างนี้แปลว่าเห็น <c oughs> อยน่แคยืนรอ่เลอกแปลว่าเห็น ลูกสาวฉันลูกสาวฉันเป็นไงบ้างเนี่ยได้แล้วออกไปได้เป็นเมืองผมเลยมีปัญหากับการออกไอ้เนียอะไรจะมายิงอะไรกันไม่โดนหรอก เ<ด>ลขสามวะเ,เรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อย